ครับ พี่น้องเอ้ย ได้เวลาเผด็จศึกยัง วันจันทร์อังคารไปไล่รัฐบาลทรราชกันไหม ถ้าไปก็ต้องเตรียมตัว เพราะว่า เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่า รัฐบาลทรราชยิ่งลักษณ์ หมด ความชอบธรรมทั้งทางด้านกฎหมายทางด้านการเมือง พูดภาษาทางวิชาการว่า ทั้งทางด้านรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ส่วนด้านความ เรื่องนิติธรรมนั้นไม่ต้องพูดมันไม่มีมาก่อนแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันทำผิดทุกศาล เริ่มตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญ มันก็ทำผิด แล้วมันยังบอกว่ามันไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ศาลอาญามันก็ทำผิด ศาลอาญาพิพากษาทักษิณโกงเงินพี่น้องจำคุก2 ปีมันบอกว่ามันถูกปล้น ศาลปกครองก็พิพากษาแล้วว่าการบริหารจัดการน้ำผิดรัฐธรรมนูญ ศาลแพ่ง ก็ตัดสินแล้วว่าออกพรก.ก็ออกไปแต่ห้ามชุมนุมห้ามเข้าออกอาคารห้ามปราบประชาชนนั้นจะปราบประชาชนนั้นผิดทำไม่ได้อย่างเด็ดขาด แล้วไอ้เหลิม ไอ้ด็อกทางกฎหมาย ให้มันแก้ด็อก เตอร์ไม่ได้ ความรู้ไม่ถึง มันบอกว่าเอ๊ะศาล มีคำสั่งวินิจฉัยมาแบบนี้จะให้ผมทำยังไงอ่ะเอาแล้วมึงจะทำยังไงล่ะมึงไม่รู้กฎหมายเหรอไอ้เบือก ไหนคุยนักคุยหนาว่าเป็นด็อกเตอร์ ที่อย่างนี้ จะถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงก็ทำตามที่ศาลสั่งนะโอ้ ทำเป็นโง่ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่โกหกตลอด วันที่18มันเอาตำรวจติดอาวุธเต็มพิกัด เลือกแล้ว5 กลุ่ม เลยไปตีกลุ่มควายธรรมะไม่กล้ามามหาดไทยพี่น้อง ไม่กล้ามามหาดไทย กลัว ผมไม่ได้ท้าทายมัน แต่ว่าหลังจากไปตี คนเขายกมือไหว้ท่องอิติปิโส ตำรวจเลวมันยังเอารองเท้าไปเหยียบหน้าเหยียบอก แล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกัน ไอ้รู้ใครโค้งใครขว้างระเบิดมั่วไปหมด แต่ว่าสุดท้ายวิ่งหางจุกตูดครับพี่น้องเอ้ย วิ่งหางจุกตูด แล้วมันสัมภาษณ์สีสัว กระทรวงมหาดไทยที่ผมอยู่มันถูกตำรวจชายแดนล้อมเอาไว้ ทุกด้านสามด้าน ออกไปไหนก็ไม่ได้มันให้สัมภาษณ์ว่ายังไงมันบอกว่า พวกอยู่มหาดไทยเอา M16 ไปยิงที่ถนนราชดำเนินโอ้ ไอ้นี่มั่ว เราบอกตลอดว่าเราชุมนุมโดยสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธ ไอ้ลูกระเบิดนั้น เวรกรรมของมึงมึงทำหล่นแล้วมึงเตะใส่พวกมึงเลยบาดเจ็บสาหัสไปเยอะ เลยตายไปหนึ่งคน สื่อมวลชนทั้งโลกก็ตีข่าวไปแล้วพี่น้องว่าตำรวจใช้อาวุธปราบปรามประชาชน สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องก็คือว่า จำได้ไหมครับ กำนันสุเทพกปปส.พูดกับพี่น้องตลอดว่า เราใช้สิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 3คือสิทธิของปวงชนชาวไทยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยปวงชนชาวไทยคือพี่น้องทุกคนที่มวลมหาประชาชนเนี่ยก็เรียกปวงชนชาวไทย ไอ้รัฐบาล ที่เรียกว่าทรราชเพราะมันโกง ซื้อเสียงโกงมาได้อำนาจพอได้อำนาจใช้อำนาจโกงเพื่อประโยชน์พี่น้อง พอประชาชนใช้สิทธิ์ต่อต้านตามรัฐธรรมนูญมันเอาปืนมายิงเราเราจึงเรียกมันว่าทรราชครับพี่น้อง นี่คือหลักสากล คำว่าทรราชนี่คือหลักสากลมีคุณสมบัติ3ประการ ดังนั้น รัฐธรรมนูญมาตรา 68 บัญญัติว่า ห้ามไม่ให้บุคคลใดพรรคการเมืองใด บุคคลใดหรือพรรคการเมืองใด จะกระทำการใดๆให้ได้อำนาจ โดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นไปตามแนวทางแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ไม่ได้ และ ประชาชนปวงชนชาวไทยมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธีถ้าบุคคลใดพรรคการเมืองใดทำการใดๆโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและได้อำนาจรัฐมาโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญเราจึงใช้สิทธิ์ชุมนุมต่อต้านโดยสงบตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอด และสิ่งที่เราพูด ก็ปรากฏเป็นจริงตามที่ ศาลแพ่ง โดยน้องถาวรเสนเนียม ไปฟ้องคดีและศาลแพ่งก็มีคำสั่งออกมาไอ้เป็ดเหลิมรัฐบาลทรราชยิ่งลักษณ์เลยลงรูไปเลยครับพี่น้อง ไปไม่เป็น เมื่อวาน ผมเสียดายมาก ไอ้กิตติรัตน์มันไปที่กรมศุลกากร ไปจริงๆแต่บังเอิญพี่น้องเราไปปิดประตูด้านหน้ามันเหลือประตูอีกประตูหลังมันรีบออกไปเสียก่อน ไม่นั้นได้หนึ่งตัวแน่นอนเมื่อวานครับพี่น้อง ไปทำไมจะไปเอาเงินที่ศุลกากร240 ล้าน ทำไมรู้เพราะพวกเรามีพี่น้องอยู่ที่ศุลกากร เรื่องจริงเมื่อวานผมเข้าไปข้างใน มันยังไม่ได้กินข้าวเลยครับกาโพงกาแควห้องแอร์ร้อนๆยังใส่เย็นฉ่ำติดเดียวไม่นั้นได้หนึ่งตัวครับพี่น้อง ทีนี้ ไอ้กิติรัตน์มันบอกว่าไง มันพูดภาษาอังกฤษวีคหน้าชาวนาได้แน่ มันบอกว่าวันที่25ก็เป็นวันอังคารจะประชุมกันมันบอกว่ายังไงรู้ไหมจะเอาขายพันธบัตรเอาเงินไปช่วยเหลือชาวนา ขนาดธนาคารเขายังไม่ปล่อยเงินกู้แล้วใครจะไปซื้อพันธบัตรไอ้รัฐบาลทรราชโอ้ ใครจะไปซื้อ พี่น้องจะซื้อไหมพันธบัตรรัฐบาลทรราช ขนาดธนาคารออมสินเขายังถอนเป็นแสนแสนล้านโอ้ พี่น้องเห็นไหมว่ามันกำลังจะตาย มันดิ้นเหมือนหมาติดจันไปไม่ไหวแล้ว 3-4 วันอีนางยิ่งลักษณ์หายหัวไปเลย ผมว่าการหายหัวมันน่ะมันคงจะไปในแนวเดียวกับ Four Seasons คงแนวเดียวกัน มันชอบไอสถานการณ์แบบนี้มันชอบ ดังนั้นพี่น้องน่าจะคอยฟังว่าเดี๋ยว กำนันจะว่ายังไงวันอังคารมันประชุมที่ไหนเราน่าจะไปที่นั่น ล็อกมันให้ติดทั้งครม.ครม.โจร วันนี้ชัดเจน โดยคำพิพากษาของศาลทุกศาลรัฐบาลนี้คือรัฐบาลโจร พี่น้องผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีหน้าที่ไล่จับรัฐบาลทรราชรัฐบาลโจร และพี่น้องชาวนาก็จะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โจรมันปล้นที่โจรมันโกง อย่าหวังอย่าเชื่อรัฐบาลทรราชแบบนี้หมดเครดิตหมดศรัทธาเลวยิ่งกว่าสัตว์นรกเสียอีกจับมันอย่างเดียว พี่น้องรู้ไหมตามกฎหมายเนี่ยพี่น้องไม่ต้องเป็นตำรวจพี่น้องก็จับผู้ร้ายได้ ถ้าใครปล้นพี่น้องจับได้วันนี้โจรปล้นประเทศออกมาออกมาไล่จับมันไล่จับมันไล่จับมัน ขอบคุณครับพี่น้องครับออกมาเหลือเวลาไม่มากต้องเผด็จศึกให้เร็วที่สุด ให้เร็วที่สุด เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย และประเทศไทยจะเจริญ แล้วพี่น้องจะเจริญ แล้วไอ้คนชั่วช้าจะออกไปจากแผ่นดินนี้ทันที ขอบคุณครับพี่น้องโอ้ โอ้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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงสมศักดิ์ โกศัยสุข โหให้ลุงอีกทีนะครับเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โหยิ่งลักษณ์อย่างที่ลุงโหนี่แหละ